มาแล้วกระโดดแล้วอึ๊บ ปลาอะไรเนี่ยน่าเกลียดจัง เก็บทองเก็บทองฉันจะลุ่งโลด ไปเลยจ้าไปเลยทำไมไม่รอฉันก่อนไม่ ฉันว่าตรงนี้มันดีมากเลย ฉันไม่ต้องรอแกก็ได้แล้วฉันมีอนาคตของฉันที่ดีกว่าใครใครอึ๊บเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ เก็บไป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 โอ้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 เฮ้ยฉันได้ทองทองหรือหัวใจวะเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลยควบมาขาว นั่นปลาตัวอะไรนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนมันจะกัดฉันเนี่ย มา ว่าแล้วมันต้องกัดฉัน วู้ฮู้เมื่อกี้มีสไลเดอร์ด้วย ฉันต้องเดินฉันต้องเดินเหรอเนี่ยฉันไม่เห็นหัวใจเลยหัวใจอยู่ไหนหัวใจอยู่ไหน ต้องการหัวใจปุ๊บปุ๊บอะไรเนี่ยปุ๊บ ไดโนเสาร์คือแฟนตาซีมาก ปุ๊บไม่ใช่ไดโนเสาร์นี่มันปลาปุ๊บ เหยียบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเหยียบแล้วมันยังไม่ตายต้องกระโดดเดี๋ยวมันกัดตูดไม่ <laughs> เหยียบแล้วเหยียบแล้ว ฮึบเด้งดึงอะเด้งดึงเอ้ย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 เออตาย ตายโอ้โห
สวัสดีค่ะ ก็ได้รับชมคลิปไปแล้วกันจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืม เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับที่ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามกันใหม่นะ